ลักษณะเช่นนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนในช่วงเหตุการณ์14ตุลา14ตุลาก็มีลักษณะเดียวกันนะมีความพยายามกดดันชุมนุมประท้วงต่อต้านกดดันศาลการปี2552และปี2533ก็ใช้ลักษณะเดียวกันชุมนุมประท้วงต่อต้านกดดันศาลนะคราวนี้นะก็ใช้ลักษณะเดียวกันคือเสื้อแดงอะ่ะจะใช้กลยุทธ์เนี้ยในการกดดันเล่นงานศาลแต่ ในอดีตที่ผ่านมากับปัจจุบันต่างกันต่างกันตรงไหนต่างกันเชิงโครงสร้างการบริหารในอดีตที่ผ่านมาในช่วง14ตุลาสารขึ้นตรงกับนายกกัมตรีแต่ปัจจุบันสารอายการเป็นองค์กรอิสระนะครับไม่ได้ขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรีแต่อย่างใด สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทิศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของม็อบนะครับที่ปรากฏว่าหลังจากที่มีการวินิจฉัยของศาลไม่ให้ทําการประกันตัวเพนกวินพร้อมกับพวกเกิดการต่อเขาเรียกว่าก่อต่อต้านศาลอย่างเต็มรูปแบบจัดชุมนุมระท้วงหน้าศาลอาญา นในระหว่างที่มีการแพร่ระบาดโควิด -19 อย่างหนักในประเทศไทยต่อมาแม่ของเพนพินก็จัดชุมนุมประท้วงนะครับแล้วก็โกนหัวนะครับต่อต้านคำพิพากษาของศาลนะครับที่ไม่ยอมให้มีการก็เรียกว่า,าให้ทำการประกันตัวขณะเดียวกันธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับก็ได้ออกมาโพสต์เรียกร้องให้มีการปล่อยเพื่อนเรา หลจากที่เราพยายามที่จะยื่นเงื่อนเหก่อนต่างๆที่ให้สาขานพิจารณาเรายื่นถึงความจำเป็นเราขอชี้ยึ่งที่กําลังจะจะโลกนี้ไปอย่างธรรมทั้งที่เขาไม่ควรจะต้องโดนเช่นนั้นเราขสิ่งต่างๆที่เราพยายามต่อสู้เพื่อแสดงถึงความยุติธรรมความยุติธรรมที่เกิดขึ้นเราพยายามที่จะบอกให้คนที่รักษาความยุติธรรมให้มีความยุติธรรมกับเรา พวกเขาไม่เห็นภาพเขาไม่เห็นชีวิตของเพนกวินที่กําลังจะจะเสียไปเขาไม่เห็นชีวิตของพวกเราที่คนเขาไม่เห็นพวกเราเป็นคนเขาเตรียมพร้อมอย่างที่ท่านทนายว่าเมื่อกี้นี้ที่คอสอ่ออันนี้สดๆร้อนๆเมื่อกี้ที่เขายืนตรงนั้นสามสามชั้นติดก,กันเนี่ยเราจะออกมาเขายังไม่เราออกประตูนั้นเลยแล้วเขาดันแม่แล้วพอจะออกประตูกระจกเขาก็ไม่ให้เปิด ถ้าเธอถามเขาว่าจะไม่เปิดใช่ไหมมันเกิดอะไรขึ้นคะชีวิตเพนกวินทุกคนก็เห็นอยู่แล้วหลายๆคนก็รับรู้ทนายก็รับรู้แม่ไม่ได้สร้างเรื่องแล้วทําไมถึงไม่ให้กวิน้นถัะประกันตัวด้วยเด็กๆอย่างพี่ไผ่พี่สมยศมันก็เกิดกรรมเดียวกันเหตุการณ์เดียวกันเราก็ยื่นเหตุผลเหมือนกันยื่นเงื่อนไขเหมือนกันทําไมเขาไม่ให้เราประกันตัวเท่ากับอะไร เขากับเขาต้องการที่จะฆ่าเพนกวิน ธนาธรจึงรุ่งเืิงกิจนะฮะได้โพสต์ข้อความเมื่อ29เมษายนพุทธศักราช2564ก่อนหน้าที่ศาลจะทำการพิจารณานะครับเรื่องของเพนกวินแล้วก็พร้อมกับพวกอีกยกหนึ่งะครับเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวเพื่อนของอของพวกเขาโดยโพสต์ข้อความระบุว่ารู้จักเพนกวินจากสื่อต่างๆหลังการรัฐประหารนะครับตั้งแต่ปี2557ในฐานะนักเรียนที่สนใจทางสังคม เพนกวินเวลานั้นอายุ17ปีแสดงท่าทีต่อการรัฐประหารท้าทายอำนาจป็จการอย่างไม่เกรงกลัวแล้วก็พลนาไปนะครับธนาธรยังได้อ้างกฎหมายบอกว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยหลบหนีจะต้องได้รับการประกันตัวตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา108ทับนะครับระบุว่าสั่งให้ปล่อยตัวชั่วคราวหรือกระทำต่อเมื่อมีเหตุอันควร เชื่อเหตุใดเหตุดึงดังต่อไปนี้อนุหนึ่งต้องอผู้ต้องหาหรือจำเลยจะหลบหนี2ผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่ยุ่งเกี่ยวกับหลักฐานพยานผู้ต้องหาหรือจำเลยไปก่อเหตุอันตรายประการอื่นนะครับสผู้ร้องขอประกันหรือหลักประกันไม่น่าเชื่อถือ5ปล่อยตัวชั่วคราวหรือเป็นอุปสรรคก่อให้เกิดความเสียหายต่อการสอบสวนต่อของพนักงานหรือการดําเนินการหรือการดําเนินการในคดีของศาล นะครับธนาธราก็ได้โพสต์เรื่องของเพนกวินอดอาหงอาหารผมแล้วก็บอกว่าผมเรียกร้องให้ผู้พากษาใช้วิจรารณ์อย่างเที่ยงตรงที่ถี่ถ้วนตุลาการคือเสาหลักที่กำจุนสังคมไม่ให้ถอยไม่ให้ถอยกลับไปสู่กรียุคผมไม่ได้ขออะไรไปมากกว่าให้ท่านทําตามหลักกฎหมายจรรยาบรรณวิชาชีพสํานึกแห่งความเป็นมนุษย์ของท่านให้เพนกวินและเพื่อนได้รับสิทธิการประกันตัวนะครับ ที่จำเลยทุกคนพึงมีธนาธรได้โพสต์ในลักษณะดังกล่าวไว้ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับผมเคยเรียนในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองแล้วนะครับเป็นหลักคิดที่เรียกร้องให้มีการปล่อยตัวเอเล็กซานาวานีนะครับที่เป็นผู้นำฝ่ายคา้านในรัสเซียเกิดการชุมนุมประท้วงนะครับเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวแกนนา อย่างอเดซาเนี่อย่างน้อยสองครั้งแล้วก็มีคนถูกจับไปเป็นจำนวนมากซึ่งถ้าเปรียบเทียบสถานการณ์ในรัสเซียกับไทยไม่ต่างกันนะครับที่ผ่านมาทักษิณก็มีการรียกร้องนะครับว่าเขาจะขอเป็นคนกลางในการเจรจากับบารลาดาเมียปูตินในขณะที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาก็มีการประนามนะครับปูตินแล้วก็ศาลของอรัสเซียซึ่งปูตินเป็นคนดูแล รเรื่องการไม่ยอมปล่อยตัวอเล็กซานาวานีซึ่งประกาศอดอาหารนะครับอยู่ในเรือนจำจกนกระทั่งต้องเข้าไปพักรักษาอยู่ในโรงพยาบาลนะครับซึ่งเหตุการณ์รัสเช่นนั้นเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับอย่างไรก็ตามในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับกลุ่มผู้ชุมนุมประท้วงต่อต้านเห็นได้ชัดว่ามีหลักยุทธศาสตร์ในการเดินซึ่งทนายความเขาเคยบอกไว้บอกว่าต้องการให้เป็นข่าว ในการให้ต่างชาติเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของประเทศไทยเรียกร้องแต่จนถึงขณะนี้ไม่มีประเทศใดเลยเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในถึงแม้จะมีการส่งทูตเข้าไปรับฟังการพิจารณาของศาลก็ตม่มนะซึ่งหลังจากเป็นนับ10ครั้งแล้วเกือบ,บ10ครั้งที่มีการขอให้มีการปล่อยตัวแกนนําทั้งหมดแต่ปรากฏว่าศาลยังคงไม่เปลี่ยนคําพิพากษามีการกดดันศาลนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับ การกดดันและไม่พอบุกเข้าไปในศาลเล่นงานศาลนำประวัติของศาลไปโพสต์บนโซเชียลมีเดียซึ่งเป็นรองอธิบดีนะครับศาลอาญาไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียด่าไม่ให้ขายของไม่ให้ขายอาหารนะให้ทำร้ายให้โจมตีนะครับเล่นงานศาลนะครหลังจากที่มีคำประกาศออกมาก็ไม่ยอมอีกชุมนุมประท้วงนะครับจน ต่อมาก็สลายตัวในเวลาต่อมาทางตำรวจก็ยืนยันจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อมาเช้าอีกก็นัดชุมนุมที่ศาลแม่ก็ประกาศโกนหัวอ้างว่าเพนกวินนั้นกำลังป่วยหนักถ่ายออกมามีมีก้อนเนื้อออกมาด้วยซึ่งทางกรมวัชทันนะฮะยืนยันว่าไม่มีเหตุการณ์ดังกล่าวไม่มีก้อนเนื้อออกมาตามที่แม่พูดแต่อย่างไรทางตำรวจยืนยันนะ ที่จะดำเนินคดีทั้งหมดผู้ที่ไปชุมนุมประท้วงซึ่งตํารวจได้ไปทึกหลักฐานไว้ทั้งหมดแล้วนะครับเพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายผู้ชุมนุมประท้วงทุกคนที่ไปบุกศาลไปปวยใบป,ปลิวไปเล่นงานศาลแกนนํำมาไม่รอดอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นการยืนยันอย่างเป็นทางการของสํานักงานตํารวจแห่งชาตินะครับ ในเชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจก็คือว่ากลยุทธ์ของเขาเนี่ยเป็นหลักที่เคยทําที่ไหนมาก่อนนะเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนในช่วงเหตุการณ์14ตุลา14ตุลาก็มีลักษณะเดียวกันนะมีความพยายามกดดันชุมนุมประท้วงต่อต้านกดดันศาลการปี2552และปี2553ก็ใช้ลักษณะเดียวกันชุมนุมประท้วงต่อต้านกดดันศาลนะคราวนี้นะก็ใช้ลักษณะเดียวกันคือเสื้อแดงอ่ะ จะใช้กลยุทธ์นี้ในการกดดันเล่นงานสารแต่ใน,ในอดีตที่ผ่านมากับปัจจุบันต่างกันต่างกันตรงไหนต่างกันเชิงโครงสร้างการบริหารในอดีตที่ผ่านมาในช่วง14ตุลาศารขึ้นตรงกับนายกบันตรีแต่ปัจจุบันสาลอายการเป็นองค์กรอิสระนะครับไม่ได้ขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรีแต่อย่างใด ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหลังจากที่อายการสั่งไม่ฟ้องในคดีสรสบที่ปรากฏว่าคุณสมบัติไม่ครบถูกชี้จากสารทนูญว่าเป็นผู้กระทําความผิดและถูกกะกะตส่งฟ้องให้ดำเนินคดีทางอาญารปรากฏว่าอายการสั่งไม่ฟ้องส่งให้ตํารวจคือผู้บัญชาการตารวจแห่งชาติทําการพิจ,จรารณา ปรากฏว่าธนาธรก็กลับมารุกคนขยันหนักและธนาธรก็โพสต์ข้อความบนสื่อโซเชียลว่าตัวเองสนิทกับเพนกวินเป็นอย่างดีนะครับปรากฏการเหล่านี้กําลังเกิดขึ้นฮะและอย่างไรก็ตามในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่วันก่อนว่ายากที่เขาจะได้รับการประกันตัวซึ่งตอนนี้ก็คงเห็นชัดเจนว่ายากมากเลยนะครับสารใช้วิธีนี้กับสารยิ่งทําเท่าไหร่ ยิ่งส่งผลเสียเท่านั้นนะครับกับมอบแล้วก็การที่จะขอให้มาแทรกแซงกิจาก,การภายในยิ่งทําไปไม่ได้นะครับคนที่มาชุมนุมประท้วงก็เป็นการกระทําความผิดซ้ําๆยิ่งกระทําความผิดซ้ําๆยิ่งส่งผลทําให้ถูกดําเนินคดีมากขึ้นปลายทางฟันธงคนะทนายความก็บอกว่าเพนกวินจะติดคุกอย่างน้อย50ปีและสถานการณ์แบบนี้จะเป็นแนวลบ มากกว่าเป็นแนวบวกด้วยซ้ำไปขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเธอศักดิ์เจียมกิตวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวแผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจพระบารมีที่แสนยิ่งใหญ่หล่อล้อมรวมใจให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน องค์พระราชาที่ฟ้ากำหนดทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชาอุ่นใจ mm hmm. เมื่อทั้งเวลาที่ฟ้าตั้งใจ mm hmm. พวกเราชาวไทยพร้อมใจแตวายพระพร มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดินขอพระองค์ทรงพระเจริญมหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดินสีกรุงรัตนโกสินทร์จินเจริญ พระราชามหาวาชิวราลงกรท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยหลอดให้รุ่มเย็นพระบารมีสาสีเงามเด่นเพราะท่านทรงเป็นแสงทองทรงทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดินขอพระองค์ทรงพระเจริญมหาราชาของแผ่นดินพระราชินิคู่แผ่นดินสีกรมรัตนโกสินทร์เจริญ องค์พระราชามหาวชิวราลงกรท่านทรงอาทรให้ลูกหลามไทยปลอดไทยร่มเย็นพระบารมีสาสีงามเด่นพระท่านทรงเป็นแสงทองทรงทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองทรงทางสว่างกลางไทยพระท่านทรงเป็นแสงทองทรงทางสว่างกลาง